ค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ และตอนนี้นะคะ Pop Cake ของเราก็เสร็จแล้วเนอะก็มาดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็อันนี้คือแพ็กเกจที่เสร็จแล้วนะคะ from ฟาลู from ลูอิซ่ากับแพตตี้นะคะ ก็แบบว่าแพ็กเกจเราก็เป็นแบบนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือเราจะแบบใครที่ไปซื้อมาที่เป็นแบบฐานแบบนี้นะคะ ก็สามารถระบงระบายสีเติมแต่งอะไรได้นะ แต่ว่าเราสองคนไม่ได้ทำไง เออ เพราะว่าเดี๋ยวเราสองคนจะต้อง เอ่อ ไปกินคงกินข้าวกันอะไรอย่างนี้ เพราะว่าจะทอดไก่ เค เอฟ ซี ให้ลูซิซ่ากินกันเงี้ย เออ ก็เลยไม่ได้ระบงระบายสีอะไรกัน เพราะว่ามันก็เย็นแล้วอะเนาะ ไม่อยากให้น้องเขากลับดึก ก็เนี่ยแพ็กเกจที่เสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้ ก็เดี๋ยวอันนี้ก็ลุยซ่าเอากลับบ้านนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้เรายังไม่ได้แพ็ค แต่ว่าให้มาดูกันเห็นจะๆชัดๆว่าเราทำออกมาแล้ว Pop Cake ก็คือเป็น cake แบบนี้นะคะ เป็นแบบเป็นพัฟที่เออเป็นเออคล้ายๆจูกระจุบอะเหมือนลูกอมอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาทำเป็นแบบเออเป็น cake ที่ตั้งได้แบบนี้นี่นี่นี่เออ แล้วก็เราก็ใส่ nut เข้าไป เราก็ใส่อะไรนะเขาเรียกอะไรวะ มะม่วงหิมพานต์เอ้ยไม่ใช่มะม่วงหิมพานต์อะไรนะอัลมอนด์แอลมอนด์เออ ก็ใส่อัลมอนด์เข้าไปข้างบนนี้เคลือบ Chocolate นิดนึง โอ้ ก็นี่แหละก็เดี๋ยวจะแพ็คนะคะ อร่อยไหมลุยซ่าเนกดอืม ดูลุยซ่าเขากำลังกินอยู่เนี่ย มันเป็นแท่งแบบนี้ แล้วมันไม่ไหลลงด้วยนะ นี่ มันไม่ใช่ไอศครีมของ Dairy Queen นะ ที่แบบว่าไอศครีมไม่ร่วงหล่นไม่ร่วงไม่หล่นลงเวลากี่เวลาทำเสร็จแล้ว เข้าใจปะเนี่ย ไม่รู้ว่าเคยกินกันหรือเปล่านะ เออ ไม่รู้ว่าเข้าใจที่แพทพูดแบบไอศครีมที่มันที่ละที่มันเป็นแบบว่า Dairy Queen น่ะ ที่มันแบบว่าไม่พอความพอพอเขาเสิร์ฟพอพอเราก็เราจ่ายตังค์แล้วเขาให้ไอศครีมเราเขาก็จะโชว์ก่อนว่าไม่ไม่ไม่หกนะไอศครีมเขาไม่หกนะ ของเราก็ไม่หกนะ ของเราก็แบบคว่ำได้อะไรได้นะ แต่กว่าจะออกมาเงี้ยเสียไปหลายแล้ว ก่อนหน้านี้หมายถึงว่าเคยเคยลองทำก่อนที่จะนำมาผลิตขายเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยทำร่วงมาหลายอันแล้วทีนี้เรารู้เทคนิคแล้วก็ไม่ร่วงแล้วไง ก็เป็นแบบนี้ โอเคก็เลยมาให้ดูกันว่าทำเสร็จแล้วมันออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ อย่างที่บอกเราก็ตามไปดูรูปใน Instagram ได้นะคะ MadamCake ตามไปดูกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจริงๆค่ะไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกอ๋อเซสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ลืมบทอีกแล้ว นางลืมบทตลอด